สวัสดีค่ะ วันนี้ป้ารินจะมาทำกระเทียมเจียวนะคะ นี่ มันแข็งค่ะ ตัวเจียวแล้วก็เราก็จะทำเป็นกระเทียมเจียวสำหรับใส่ก๋วยเตี๋ยวก็ได้ ใส่ผัดผักอะไรก็ได้ เจียวเอาไว้เลยนะคะ เวลากากหมูแล้วก็เอาไว้ทานกับ น้ำปลาพริกอะไรก็ได้ นะคะ เดี๋ยวมาดูกัน
แล้วมีเคล็ดลับทำให้กระเทียมกรอบด้วยไหมฮะ
ตอนนี้จะมีหลายอย่างเพราะบางคนเขาจะใส่เกลือแต่บ้านป้ารินใส่น้ำตาลทรายค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะค่ะ
อ๋อเดี๋ยวเรามาดูกันครับ งั้นตอนนี้เราปล่อยให้
ค่ะปล่อยให้เขานั่นไปก่อนเขาอ่าใช่ใช่
เจียวน้ำมันออกก่อนนะครับอันนี้เราได้กากหมูด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกระเทียมเจียวให้กรอบ นะครับ
อันนี้ค่ะ น้ำมันเจียวนะคะ กากหมูเจียวเป็นน้ำมันเนี่ย เราเราเราเหลือแค่นี้ แล้วก็เราออกเดี๋ยวจะมาเหลืองต่อข้างนอกใหม่นะคะเอาเลยค่ะ แค่นี้แล้วเราแล้วเราก็ปิดไฟปิดไฟก่อนอ่าปิดไฟนะคะ
อันนี้คือน้ำมันหมูใช่ไหมฮะอันนี้ได้น้ำมันหมูแล้วเนาะ
ปิดไฟ
อ๋อปิดไฟก่อน
ปิดไฟเพื่อปิดไฟเลยค่ะ ปิดไฟเพื่อจะเอากระเทียมลง ตอนนี้ถ้าคุณไม่ปิดไฟนะกระเทียมมันฟู่ล้นลงหมดเลยหกหมดเลย ใช้ไม่ได้เลยต้องให้น้ำมันซอฟอ่าฮะ
อ๋อต้องต้องต้องดับไฟก่อน แล้ว
ซอฟแป๊บหนึ่ง
อ๋อปล่อยน้ำมันปล่อยน้ำมันไปสักพักใช่ไหมครับ
ให้น้ำมันอ่าให้น้ำมันมัน ใช่แป๊บหนึ่งเนี่ยให้มันให้มัน ให้มันอ่า
อันนี้คือกระเทียมเจียว
ใช่ค่ะ
กระเทียมสับ
อันนี้กระเทียม เนี่ยถ้าเราใส่ในขณะที่มันร้อนจีนะก็มันฟู่ล้นเลยล้นเลยล้นกระทะใช่ไหมคะเราต้องปิดไฟอย่างเงี้ยค่ะปิดไฟ แล้วค่อยๆเปิดถ้าเปิดแต่ว่าเนี่ยเราตอนก่อนเนี่ยใช่เนี่ยพอก่อนที่เราจะเจียวเราก็อ่าปิดซะก่อนปิดเสร็จแล้วอ่าปิดแล้วก็เปิดอีกอย่างเงี้ยค่อยๆถ้าคุณไปใส่ร้อนๆมันก็ล้นออกไปหมดเลยความร้อนจะทำให้
ไม่ต้องเปิดไฟแล้วใช่ไหมครับ อ๋อต้องปิดไฟก่อน อ๋อเดี๋ยวต้องเปิดไฟอีกรอบนึงใช่ไหมครับ
น้ำมันเดือดค่ะ
อ่าหลังจากเปิดไฟแล้ว
แล้วก็เนี่ยเจียวกระเทียมไปค่ะ
เจียวไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ
เจียวไปเรื่อยๆเจียวให้เหลือง
แปลว่าสูตรที่จะทำให้กรอบนี่มีหลายแบบใช่ไหมครับ
มันมันก็บางคนเขาจะใส่เกลือแต่ที่บ้านป้ารินเนี่ยก็จะใส่น้ำตาลทราย แม่ป้ารินก็ใส่น้ำตาลทรายนะก็ สูตรใครก็สูตรใครอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เจียวให้เหลืองก่อน
เจียวให้เหลืองก่อน พอเหลืองแล้วก็เอาน้ำตาลทรายใส่แล้วเราก็ผักหอม
ทำไมเราต้องใส่น้ำตาลทรายอะครับ
เขาบอกว่าน้ำตาลทรายเนี่ยมันจะช่วยทำให้เซ็ตตัวแข็งกรอบอยู่อย่างนั้นอ่า มันจะไม่นิ่มมันจะแข็งกรอบอยู่ก็ เป็นเป็น
ก็นานอยู่
วันๆอ่า
อ่า
ก็เป็นนั้นถ้าจะใส่ที่ปิดฝาด้วยนะก็จะกรอบอยู่อย่างนั้นน้ำตาล
เจียวไปจนกว่าจะ
ใช่มันก็เหลือง
เหลือง นานเลยนะ
ก็พอสมควรปิดฝา
ใกล้แล้วใช่ไหมฮะ อ๋อไฟอ่อนๆใช่ไหมครับ
ก็ไฟอ่อนก็ไม่ได้อ่อนเลยนะก็ก็อ่อนแบบ อ่า ค่อนข้างจะกลางแต่ก็ไม่กลางก็อ่อนก็แล้วกันแต่ไม่อ่อนเลยอ่อนขึ้นมานิดๆอ่อนมา
อืม
นี่เป็นจะเป็นกลางๆเนี่ย เนี่ยเนี่ยเราก็ดูอ่าใกล้แล้วเนี่ยใกล้แล้ว
ใกล้แล้ว
เดี๋ยวพอเห็นว่าใกล้จะเหลืองแล้วเดี๋ยวเราก็น้ำตาลใส่ ใกล้เหลืองแล้วน้ำตาลใส่ได้แล้วนะคะ ตาลโรยไปเลยค่ะประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ
อ๋อใส่น้ำตาลทรายประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ
ใช่ค่ะประมาณนั้นปิดไฟ แล้วก็ตักตักนี่นะคะ
ตักขึ้นเลยครับ
ตักเลยค่ะตักเลย เรามามันมัน
อ๋อเพราะมันจะร้อนสะสมอ๋อ
มันจะมาเหลืองข้างนอกอ่ามันจะมาเหลืองข้างนอกอีกอ่ะ จะมาเหลืองข้างนอกสแตนเลส
งั้นปิดไฟก่อนนะครับ เพราะว่าความร้อนมันยังอยู่เนี่ยมันก็จะทำให้
ใช่ฮะ ใช่ใช่
เหลือง
มาเหลืองต่อเขาบอกมาเหลืองต่อจะให้เหลืองในกระทะทีเดียวไม่ได้มันจะไหม้มันจะเหลืองแก่เกินอ่า
อ๋อถ้าเห็นเหลืองในกระทะเลยนี่คือพอมาต่อปุ๊บจะเกินเลยใช่ไหมฮะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ให้เป็นสีรังงาอ่าใช่ไหม
ขาวๆนะ
อ่า
เหลืองเหลืองอ่อนๆอ๋อแล้วพอมาในนี้ก็มีความร้อนต่อ
นี่ไงแล้วเวลานี่เห็นไหม นี่ฮะนี่ ใช่เหลืองไหม
โอ้เหลืองสวยเลยอ่ะ
เหลืองใช่
อืมนี่คือเคล็ดลับใช่ไหมครับเอาน้ำตาลไปรัด
ใช่ค่ะใช่ใช่ รัด
รัดให้มัน
สตาร์ฟ
แข็งนิดนึงกรอบใช่ไหมครับ
ให้มัน ให้มันกรอบอยู่อย่างนั้นไง
โอ้สวยงาม เสร็จแล้วเหรอครับโอ้
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว เสร็จแล้ว
ก็ไม่ยากนะครับ
เสร็จแล้ว
ง่ายมากโอเคงั้นท่านผู้ชมลองเอาไปทำดูนะครับ กระเทียมเจียวน้ำมันหมูนะครับ ได้กากหมูด้วย อ๋อโอเค มีน้ำมันหมูนะฮะน้ำมันเจียวแล้วก็กากหมู อ่าแล้วก็ได้ กระเทียมเจียวด้วยนะครับอ่าเอาไว้ใส่ กับข้าวได้
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย